ครับ
มันเกิดจากการคายน้ำช่วงหน้าช่วงหน้าร้อนเขาเรียกว่าอันนี้ไม่ใช่โรคนะเขาเรียกว่าเป็น เป็นไม่ได้เป็นเชื้อรา เป็นจากการคายน้ำอากาศมันร้อนจัด
เนี่ย เนี่ย
และทุเรียนถ้าเราจะเป็นนะให้เราไปดูทางทิศตะวันตกนะมันจะเป็นทางช่วงบ่ายสอง พวกใบพวกเนี้ยอ่ามันจะมันจะจะร้อน
ช่วงแดดกำลังจัด ช่วงแดดกำลังร้อนจัดเลย
อ่าเนี่ยคือ ปกติเนี่ยสีเขียวนี่จะหมดแล้วแต่เราก็เติม เอ จี เข้าไปเลยเขียวกลับมาเนี่ยมันก็มันซีดโดนเอ
อืมใช้ได้
จี เข้าไปก็เขียว
เนี่ยเป็นเป็นฝั่งตะวันตกนั่นเลยเนี่ยใบ
อ่า
ไม่ใช่เชื้อรานะจ๊ะ
sunburn ใช่ไหม
ตกใจ
อ่า sunburn ก็เป็นกัน เป็นโรคที่ไม่ต้องตกใจ
เป็นธรรมดา
เป็นเป็นธรรมดาจากแสงแดดนะอันนี้เริ่มมี
ความ เรียกอะไรความ
อันนี้ปกติแล้วใบพวกนี้ถ้าเป็นขนาดนี้มันจะร่วงนะ นี่เราใช้ เอ จี Plus มันไม่ร่วงเห็นไหมนี่หลังใบยังหลังใบยังสังเคราะห์อาหารได้เห็นไหมพี่ เนี่ยรูขุนขนยังดีเลยเห็นไหมเห็นไหม
อืม
เพราะมันมันจะแห้งเฉพาะจุดตรงนี้มันก็ไม่ลามเพราะว่ามันเป็นพวกอากาศร้อนแล้วก็มันคายน้ำ แต่เราใช้ เอ จี Plus พวกนี้ใบยังไม่ทิ้งเห็นไหมสามารถปรุงอาหารได้ ได้เหลืองแล้ว
ของเรามันเอจีมันกัน
ภาวะ sunburn นะครับเพราะคือไม่ใช่โรคไม่ใช่เชื้อราร้ายนะครับ
อากาศทวี